บรรยากาศตอนนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างหน้าบ้านก็จะมีสภากาแฟ และอันนี้หลังบ้าน มีต้นไม้ ต้นน้อยหน่าต้นกล้วยนะคะ อันนี้พระมาแล้วนะคะ พระอยู่ตรงนู้น แล้วเดี๋ยวพระก็จะเข้ามาในซอยบ้านเราตรงนี้นะคะ บรรยากาศเช้าๆ อากาศดี เสียงนก เสียงไก่ บรรยากาศแบบบ้านนอก หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ อากาศแบบนี้ สวัสดีค่ะ ภรณ์พาเพลินนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดของเรานะคะ ไม่ได้ขายของค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่า 1 วันของเราทำอะไรบ้าง เราจะไปที่ไหนไปกินอะไร เดี๋ยวไปรอติดตามกันเลยค่ะทุกคน
ได้ค่ะแล้ว
มดกัด
หายแล้ว หายด้วยละ
อะไร
หายแล้วผม
ตก ไข่เต่า
ไม่เก่า อภิวาทนาสีลิสนิจังวุตาปจาริโนจัตตารโอธรรมาวันทันติ
อุ้ยน้องแมว
อายุวโนสุขังพะลัง
เอาไหมให้เอาไหม
นี่เหรออ้วนๆอ่ะ
เอาวันนี้
หยุด
หยุดนะกว่าทำไม
ไปทำใบขับขี่
นะอบรมเนี่ย
หมดฮะ
แล้วพรุ่งนี้
อบรมแล้วในเน็ต
พรุ่งนี้ก็ต้องหยุดอีก
พรุ่งนี้ก็หยุด <laughs> 2วันเลย
2 วันติด
วัน
มองไกลๆนึกว่าพานุเป็นเณรนะใส่เสื้อ
เหมือนกันเลย
วาร์ปค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่บนรถแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปเที่ยวกัน เที่ยวหรือเปล่า เที่ยวหรือไปธุระ เดี๋ยวไปดูกันอีกทีว่าเราจะไปแวะที่ไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะคะ ถึงแล้วที่แรกก็คือมาต่อใบขับขี่นะคะ ตอนนี้ทำใบขับขี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อ เดี๋ยวไปรอดูกัน ก็ใช้เวลาทำใบขับขี่อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ไม่นานมาก
จองคิวแล้วไง
เพราะว่าจองคิวล่วงหน้ามาแล้ว อันนี้ ชมหน้าคนทำใบขับขี่นะคะ แล้วเราก็ซื้อชาเย็นมากิน 1 แก้ว ระหว่างนั่งรอลุงหิวมาก ก็ได้มาแค่นี้ เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อ
ไม่รู้
ไม่รู้ ไม่มีแผนไปเรื่อยๆ โอ้โห ลุง
อ่า
ดูดีเดียวน้ำหมดเลยอ่ะ หมดจริง ทีเดียวหมดรู้เรื่อง
เบลให้ด้วย
ลุงบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปกินเย็นตาโฟร้านลับ เขาบอกว่าร้านนี้อร่อยมาก เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันยังไม่เคย เดี๋ยวลองไปดูกัน ว่าจะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่า ทุกคน ตอนนี้เรามาถึงที่ร้านแล้ว คนเยอะมาก ไม่กล้าถ่ายเลยอะ แล้วก็มาถึงเขาจะมีกระดาษให้เขียนบิล แล้วก็เอาไปส่งไว้ตรงเสา ไม่เคยมาครั้งแรก ทำอะไรแบบงงๆเงินๆไปหมด บรรยากาศภายในร้านคนเยอะมาก เยอะแบบเยอะเวอร์ ที่ร้านเขานะคะ ทำกันในบ้าน เราก็จะมาเขียนบิลตรงนี้ เสร็จแล้วก็เอาไปวางไว้ตรงเสาตรงนี้ เขาจะ ทำกันไม่หยุดเลย คนในร้านก็เยอะมาก ทุกคนมันมีความโกะเกิดขึ้นคือเราลืมเขียนเลขโต๊ะ ปกติเขาจดเมนู จด ออเดอร์ให้เขาแล้วก็ให้จดเลขที่โต๊ะไปด้วย เขาจะได้มาเสิร์ฟถูก ซึ่งเราลืมจด ดีว่าพี่พนักงานที่เขาทำก๋วยเตี๋ยวอยู่เขาจำเราได้ รอลุ้น เมื่อกี้ได้ยินเขาตะโกนเรียกชื่อโต๊ะแล้ว เดี๋ยวน่าจะมาถึง ขอโทษทีค่ะพี่ลืมเขียนเลขโต๊ะ เคยมาครั้งแรกยังทำไม่ถูก เต้าหู้ชิ้นใหญ่ๆ ลูกชิ้นปลา แบบ นั่น
160 บาท
ปลาหมึก คืออะไร คือมันจะหมดเหรอ
อืม นั่งดูโต๊ะจัง
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ